นี่สวัสดีทุกคนนี่เ็นะคอับทุกคนเขาซูช่องน้องนางแชแนลเดิมมันนี้นางสิเาทุกคนอ่ามาเฮ็ดกินอีกแล้วนะทุกคนว <laughs> ันนี้เราจะพาทุกคนมาเฮ็ด มุกปา่าใส่ใบตองเนาะแล้วกับหนึ่งเนาะข่าอ่อนตอนนี้ฮากำลังจะปอกเนาะข้าอ่อนอยู่เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปได้เนาะข่าอ่อนมาเนาะทุกคนสบายดีตอนเชนะ้าเนาะลุกหนึ่งข่าวคือเก่าหแหละแต่ว่าลุกมาเห็ดกินกับอินเรลยเนาะทุกคนอากาศตอนเช้ามันก็ซีเย็นคือทุกๆเช้าเลยสวยมามันก็จะแบบ แดดออกแล้วมันก็จะหอนะทุกคนมาเอามาเปาะนกค่ะกันเนาะทุกคนนี่เนาะค่ะออนเธอได้มานี่งในะคนปอไม่หนึงแหละมานะทุกคนเอามาเปาะนกค่ะ่วยอีแม่กันนี่ขึ้นไปนี่ ตอนนี้เขาได้นึ่งข้าไว้อยู่นะทุกคนข้าวยังพันซุกเขาได้ค้างหม้อข้าวแล้วยู่แล้วเขาก็มาปอกอันนี้ท่านึ่งข้าวสุกแล้วเขาก็จะเฮ็ดกินเราข้าวอ่อนนี่ไปกินโดนโดนุแม่มาแล้วทุกคน เนี้ยเสร็จเมนูหนึ่งปลาหนึ่งป่าปลาเอียงวะเฮาไปได้มางวันป่าสวายป่าสวยนะทุกคนสองตัวบักใหญ่นึงเราจะนหนึ่งเนาะค่หเนาะค่ะนะทานนอะไรนะมันมีวะอันนี้อันนี้มันหน้อยนะ ไอ <laughs> มือมันเชืช่อไวหน่อยนาะค่ะนี่ส่วนหละเขากินกับเนี่ยเป็หนึงปลากับเจลหนึ่งปลากับเจลเจลปลาจริง มเข้าไวอยู át, ่เนาะเข้ายังบัสุผมจักิดย์จไฟก็เอาโอ้นกาเลยเกือมวยเหนียเลยนกะาดลายเดินลายเกือมวยโอ้ ดนมาไปวะสูนี่เนาะทองมาน้องกลิตไปรบเปล่าทังเด็กน้อยทังหมาลพูดห้องห้องหมาไทุ่งนะหอมมันเลยนะแล้วอันนี้เขาคูดเอาอัน เขาจะเอายวน่ยนข่าอะไรก็ขุดตู้ฆ่าเขาเอามากินเนี่ยอดมันขึ้นโยดอ่อนบ่ยอดอ่อนมันโยดอ่อนมึงกินได้นะยอดอ่อนมันเลย่ายอดอ่อนมันก็กินได้เนมันจะใส่ต้มใส่เพิ่รู้นะเนี่ยเห็นแต่ว่ายอดอะไรดอกกระเจี๊ยบโยนกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบดอกกระเจียวเออดอกกระเจียวแซ่บบ่อก็แซ่แซ่ ได้ยูบหินเนาะยู่บ้าน,น,นเานกโเลวสวรรค์มีลายเฉ่นอะกบ้านเานุกมอกน้ขอขนาน้่ทุกคนขอดอป๊กนอกข่าก่อนเด้อเราวข้าวซุกละ่ะป๊กอันนี้แล้วหละขาก,กาเห็ดขาก็จะไปเห็ดมกให้ทุกคนเบ่ง อันคนวรตอนนี้เขาก็ได้อะปอกโนค่ะแล้วพี่ฮาวนะทุกคนเนาะค่ะอ่อนนี่มันสุบกะมาลายแห้งแต่ว่าอันนี้หันได้หนื่อยเดี๋ยวหนึ่งหุบมัดได้หนื่อยเดี๋ยวหนึ่งเนี่ยซึ่งวัดข้าววัดสุกหรือยังเนาะถ้ายังบัดสุกเขาก็จะถ่ายให้เขาสุกก่อนแล้วค่อยเห็ดหมกป่าแล้วก็เอานี่หนึ่งตำลักเนาะทุกคนปไปเบ่งน้ำกันเนาะวัดสุกหรือยัง นี่นะทุกคนเขาได้เอาปลาออกมาใส่ไว้นะเพราะว่าใส่ตู้เย็นไว้นี่ปลาอันนี้ลืมสื่อแล้วอีเมลไว้กีนจะไปเสียไว้ถ้าเข้าซุกก่อนนะทุกคนอะทุกคนตัวนี้ให้อีเมลขวปลาอยู่นะสีดำเพราเบือ่อถ้าเาวอีไม่ขวปลาแต่ไม่เลยเอะ ัมข้าเบื่อลงไปนะทุกคนแล้วก็มีหัวข้าหัวสินค้าแล้วก็ใบ,บขี้หัวเิ็ดเส้นนั่นมนาเผ็ดเผ็ดดิบนะใช่ใช่ลายบอลเป็นได้เบอดนี้เลยกิน <laughs> ได้ไหม ใส่ลงไปหนวกหวกเลยอีสานผ้าส้วบแอนก็คือแบบเล้วกะเล้วกะอนีะผาษาแอนแอนนเรียบร้อยถัจกอาเตกได้ว่า ให้มึงเข้ากันเลยหรือซีล้วเสรนจ้ำ เล่ให้มันมุดเข้าแลเด้อคนเด้อเด้อเอเไ้เด้อเล้อเด่อเด้อเล้อเด้อเด้อเด้าเ้าเ้อเด้เ้อเ้อง้เ้อเด้อ้วเ้เดอเเดอเ้้้เเเ้เอ้ กินเปจะเซ็ตไปเดียวถ้าสวยทำไปทำมักโคตรแตก างตู้ตูขนาดเกียร์ว <laughs> กตูตูไป,ไป เด็กใส่เด็กใส่กูไปดุดมาประตกสีสับเด็กเลยทุกคนส,สีมันจริงเอาคนน้นได้ใจะเอาเต็มเลยเอ้ยะคิมไห่บอมันให้มันหอม เนี่นแหเลยนี่อนี่แัล่อนนี้อนวันนี้เอาน้ำใส่นอันนี้น้ำกินเลยทุกคนเขาทอกมาน้ำดื่มน้ด่มน้ำน้าพอดกินดอกเจ้โคุร่โคุร่โคเร่คนวันนี้ควให้มันเท้ากัน จำเล้ยงแล้วทุกคนนี่เ่าก็มาถกเส้นนี้เลยหน้าตามันก็สิเป็นประมาณนี้คนคนคุเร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 มีผักหอมบัวบัวพัคซี่แล้วก็ผักอีตูนะทุกคนเผื่อไผ่อยากเอาไปเห็ดตมเอาจะหนึ่งปตาก่อนแล้วก็จะหนึ่งนอนาตั้งลับ ฝาห้องควรเอากระตัดเป็นต้นเป็นต้นแบบนี้คืออ๋อได้คนส่ไปติมอ๋อส่ไปติมแล้วก็เ <ondan S 1> <antique. S 2> น่งเลยนะทุกคนมานาสิลองห่อไปงบ่เคยห่อแจ็คเื่อสิเป็นอยู่บ่ล่ะเดี๋ยวมึงตั้ให้อยู่แบบนี้เป็นบ่ล่ะ <laughs> อามีนนมดปลาลมปลาลเจ้ากหน้าจะเห็นเหหาบิง้งเราบอกอีลายยางห้อเราวาเจ้า,า,า,จาเห็ดใหหาบิ้งก่อนนะห้อพอเดียวมหม่ใหญ่แตเขาจะห้อขายฮะแตกต้นบุต้นเดียวน,นีน่บอกรับ ใส่ฮอดเฮาต้องห่อใส่อันใบตองสองชั้นนะทุกคนเพื <N <N er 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 ่อแบบบ่ให้มันเตกแล้วก็แบบให้บ่ให้น้ำนวมันเหี่ยนะมันอยู่ในใบตองนี่ๆโคเรโคเรโคเรยุบ แบบนั่นแหละมันยังไม่ได้ในหอเลยแหละบ่มันจสนจับจนมันดีเขาเดินไหมทำไมมันยากอย่างนี้ไดไหมอกอัเป็นมีแหลกอันนี่กันละทีแรกนะเดียว่าเ่ะเด้งเล ยกง่าย, <laughs> ยน,นเบนิ้งคือว่าง่ายแต่แบบเป็นเห็ดแบบมัญญามผักเอาออกข้างนอกนี่สดนะขาดผักแ, <laughs> แบบนี้น <laughs> โอ้จะปองอผักผัยุ่มๆเข่าแล้วนะหยาบจาัดผักสดนั่นี่ จะเห็ดอั่นี้ผักข,ขังนี่เออผักข,ขังนี้ผักขังนี้มันก็เป็นก็ง่ายกว่าน,นี้น,นี้เอนนาไหมเอนนาไหมเอนนาไหมนะนนได้เลยนะได้เลยเงี้ยนไว,วทุกคน <c oughs> คั้นมาห่อบรเป็น,น,น,คนะครับเพาะเขาเนึ่งใส่หม้อเลย <c oughs> <c oughs> แต่ว่า <c oughs> แต่ว่าเขานึ่งใส่ใบตองมันชิหอมก่อนนะทุกคนมันชิได้กินใบตอง แม่นว่ะคุลีคุลียุบแบบนี้จับสุดมันมจับใ้น้ำอะไรเออลงไปตัวปลาตัวแตตืต่นตก

ทำไมมันถึงแตกอ่ะมันแตกเลยไหมคุรีคุรีลายเอามามะฮองมาเอาเนยุอตรงนี้เจ้าของเลยคุรีคุรีคุรีเห้งเลยนะเออ,อด้เป็นแล้วเนื้อหยุดยุดนี้แกบสดดูไว้อะไร ไปตอมแต่งเน,น,ตงน,นตาตัวกินห้าวตั้ใจเดยทุกคนตั้ใจกันเลย ได้แล้วงา้แล้วมาขออิบอันนึงน,น่ที่มันห่อเป็นแบบเจ้าวิปเปิลเลวที่สิงเวลาเอาไปกินกับเจ้าก็ไม่ได้สนใจเล,เลยว่าแบบมันห่อง,งามหรือว่าห่อขี้ระ เขาเพี่งม,มีต้นหลายแบบเขาพียง <c oughs> ม,ม,มีต้นหลายว่แต่ว่าคนเฮาเห็นนะเฮาสนใจนะเออเฮาเห็ดงามอย่สินีนนะ้เด็กทุกคนเป็นแล้วบอกว่ามีเอียงอ่าเกินความสานะ <c oughs> มารถแต่บางคนเห็ดด้แรงๆมันก็สิยากแน่แต่ว่าเห็ดไปแรงๆมันก็เห็ดด้ siamo Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เป็นนัวจะใส่ละตัใส่เป็นนัวเลยจ้ะเลี้ยวกันนี่เป็นนัวยังบ่ใส่บ่บ่ใส่กัได้เราเป็นนัวอยู่แล้วแหละป่ามันนัวอยู่แล้วบอกเลยจ้ะที่ใส่ได้เป็นนัวเด็โอเคไม่เป็นไรไม่ใส่ทำหลักก็ได้กันคนหมักนัวนะคะเสร็จแล้วเบอร์อีไม่เห็นใบวอร์เลย เรีบย้อยเลยค่ะหนึงเลยเลยค่ะเดี๋ยวเรื่องใส่ไปนัวบายาได้แค่เดียวหนึ่งเส้นหัวคือเก่าหน่อยได้เจ้กอันฮได้ฮกมุ่งห้ากะเอาอันนี้ใส่เลยก็ได้บาอันนึงพร้อกันเลยพร้อมเดยวมันเป็นานะไมุนทอง่ะ นี่ค่ะซุปค่ะน้อ,นอ,นอค่ะค่ะปกติเราหนุ่มหอมกันเพื่ความสบายสบายบุบเลยคุรีคุรีคุรี <c oughs> อ้าวเขินหม้อได้เรียบร้อยแล้วค่ะอ่า่านี้อย่บ้างมีโอ้ยไม่ใส่แล้วเรียบร้อยอ่ะนึ่งไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ สามสิบนาทีบางเทือกับบองโฮนะทุกคนอะไรกินแล้วชุกละคุรีคุร <c oughs> ีจับจับชุกเหรอชุกอะไรจ้ะ ไม่ดูก <Follow. S 1> like? ินก้อนนะแซบป่ะแม่แซบมีไม่งวแซบป่ะแซบคือเดียวแมวขึเดี๋ยวมันนุ่มวานะเดะอันนี้มันหวานป่ะเส็จแล้เสร็จแล้ว ป well. <i Sur variance> ่านนี้แค่เพระแน่นี่คนเราด้ไสัจาช่ไหมพ่อไเล่